พี่ป๋องเนี่ย
ชอบว่ะเอออยากได้อ่ะ
เป็นปลานอกนำเข้าแล้ว
ก็ไก่เจ็ดหุ่นอะก็คือหนึ่งเจ็ด
อ่า อ่า
คือมาตรฐาน
ครับ
อ่าฮะ
การประกวดเลย
ครับ
อ่า
แต่หลังๆอะช่วงหลังๆก็จะหายไปก็ประมาณหนึ่งจุดสี่หนึ่งจุดห้าเต็มที่
ใครๆก็อยากได้ทั่วโลกต่างก็อยากได้นะครับกับปลากัดสวยงามของเราเนี่ยเขาจี้กันอย่างนี้เลยไลฟ์กันอย่างนี้เลยใครอยากได้ตัวไหนก็ เอฟเลย
รายการเกษตรลอยชาย พาลอยชายไปดูให้รู้จริง ป๋องพรานนกเกษตรลอยชาย
สวัสดีครับ ป๋องพรานนกครับผม วันนี้เราเดินอยู่กลางตลาดลานเร่นะครับจตุจักรนะครับ ตรงข้ามกับ เจ เจ มอนะครับผมใกล้ๆกันนี่แหละ วันนี้ เป็นวันพุธนะครับวันนี้จะมีปลาสวยงามมากมายเลยมาที่ตลาดลานเร่นี่นะครับ โอ้บรรยากาศลานเร่คึกคักมากมายเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ลานเร่เนี่ยตอนนี้อะไรที่เป็นกระแสและเราจะเจอปลาสวยงามแบบไหนบ้างจะเจอใครกันบ้างนะครับกับตลาดลานเร่อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยว โหเจ้านี้ปลากัดที่นี่สวยมากตัวใหญ่โอ้โหสีสันสุดยอดกันไปเลยนี่ โอ้ โหหางสุดๆเฮ้ยตัวนี้สวยคุณ
นี่นี่คุณจะมาชี้ไม่ได้ฮะ
อ้าว
นี่นี่นี่ปลาผมชี้อยู่ผมดูอยู่
นี่
ใครคุณจะมาชี้ไม่ได้ปลาผม
ผม เจอซุปตาอีกแล้ววันนี้นะ
ยังไงยังไงคุณจะมาชี้ไม่ได้นี่ปลาผมดูอยู่เลยไม่ได้ผมไม่ให้ดู
เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวสิเดี๋ยวมีหลายตัวแบ่งกันสิ
ไม่ให้ดู ไม่ได้ไม่ผมดูอยู่ตัวนี้อยู่คุณมาดูตัวนี้ไม่ได้
เฮ้ยเอาเอาตัวนี้ผมก็เอาผมเอาผมเอาด้วย
จะฟ้องเลยว่าตัวนี้สวยมาก
เหรอวันนี้ผมเจอกับซุปตาวงการปลากัดนะครับคุณเอกนะจ๊ะ
อยากให้อินเสิร์ตใกล้ๆเลย ใครฮะ สุดตาอะไร ตอนนี้เขาเป็นคุณเอกสามบุรีไปแล้ว
เหรอคุณเอกสามบุรีนะครับ
ไปช่วยงานสามบุรีเป็นสามบุรีไปแล้วตอนนี้
เหรอ สามบุรีเข้าสิง
พี่หองสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอฟ ซี พี่หองสวัสดีครับ
ครับวันนี้
ยังไงยังไงยังไง
คุณเอกนครปฐมนะครับ ก็วันนี้จะพา
อ่าฮะ
มาเยี่ยมชมตลาดลานเร่
ลานเล่จตุจักรเจเจมอ
ไม่ได้มากันนานแล้วนะ
มีทุกวันพุธ
ครับผมครับเขาเริ่มกันตั้งแต่กี่โมงตลาดนี้
เจ็ดโมงเช้าก็เริ่มมาแล้ว
เหรอแล้วก็มากันยังไงอะรถรถไปจอดที่ไหนกัน
เขาก็จะขนขนขนของมาจอดที่เอ่อเจเจมอมั่งจอดที่มิกมั่งจอดที่สวนธุรกิจบ้างแล้วขนของลงมาตั้งร้านเนี่ยนะ
อ๋อ โอ้โหแล้วนี่
ตอนนี้ผมอยู่ร้าน
ร้านใครอ่ะ
ร้านแชมป์ตอนนี้
โอ้
เป็นแชมป์กวาดรางวัลมาทั่วประเทศ
เหรอ โอ้โห
ร้านน้องในร้านใน
โอ้โห
หมูทองหางสิบล้อพี่ป๋อง
นี่หางสิบล้อด้วย
คือหางมันใหญ่มากไอ้ล้อไอ้ไอ้ร้านนี้มันบ้าหางมันใหญ่เกิน
ไหนวะ ไหนวะหางสิบล้อ
นี่นี่ดูดิ
หน้าตาเป็นไงสิบล้อ
คือเป็นปลาที่หางมันใหญ่ไง
อ๋อ
เราเคยเห็นแบบล้อแม็กใช่ไหมว่ามันใหญ่แล้วนะ
อ่า อ่า
เจอไอ้ด้านในหมูทองเนี่ย
ครับ
หางสิบล้อพี่ป๋อง
โอ้โหแม่เจ้า
บ้าเปล่า เนี่ยดนัยหมูทองหางสิบล้อนี่คือฉายาเขา
โอ้ยโอ้ยสี สีมาพึบเลย
นี่นี่นี่คนนี้คนดังพี่บอ้ก
โอ นี่สายพันธุ์อะไรคุณเอก
คืออันเนี้ยมันเป็นเอ่อ H เป็น Half Moon
Half Moon
ไม่ใช่เป็นเอช
เอา
เอ็ม พี เค
คุณก็ไปถังมูลถังทับมูลใช่แล้ว
ก็ Half Moon ปลากัดไงแต่มันเป็นครีบสั้น Half Moon เป็นครีบยาวแต่ว่าคือร้านเนี้ยเขาจะมีพวกหลากสีมีนีโม่ใช่ไหมมี
อ่า อ่า ครับ ครับ
multicolor
ครับ
อ่ามี emerald
อืม
ใช่ไหมมีไอ้พวกอะไรนะ metallic อ่าเนี่ยมี
แมทริก
metallic ด้วย อ่า
อ่า
metallic ก็คือสีที่มันสะท้อนแสง
สีเคลือบเคลือบน่ะ
ใช่
มุกมุกหน่อยฮะ
ไหนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาหน่อย
เนี่ย
สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องไอคือยังไงโอ้นี่ไง
สวัสดี โอ้
อ๋อคู่นี้เหรอ
ใช่หางยาก
โหนี่ นี่นี่มันยักษ์ด้วยป่ะเนี่ย
มันจริงๆ metallica คือเป็นปลาเอเลี่ยนครับแล้วก็ คือเขาเอาไปไปใส่กับปลายักษ์
อ่าฮะ
อ๋อไปไล่กับ
ถ้าเป็น
อ๋อ
ปลายักษ์
ถ้าเป็นรุ่นแรกๆก็คือตัวจะเป็นน้องๆปลายักษ์เกือบเกือบสองนิ้ว
ครับ
อ๋อ
ตอนที่ที่เขาพัฒนาทีแรกอะ
อ่า
ครับ
แล้วทีนี้เราก็เอาตัวเล็กปลาเล็กเราเนี่ยใส่ให้มันเล็กลงก็
อ่าฮะ
คือไซส์มาตรฐานก็คือหนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปดนิ้วในสมัยก่อน
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อก่อนเราจะเห็นสมัย ไอ้ไตรรงค์พี่เอกอ่ะก็
แรกๆอ่ะเออ
ครับ
คือปลาประเทศไทยเราอ่ะหนึ่งหนึ่งนิ้วกับไก่เจ็ดหุ่นอ่ะก็คือหนึ่งเจ็ด
อ่าฮะ อ่า อ่า
คือมาตรฐาน
ครับ
อ่าฮะ
การประกวดเลย
ครับ
อ่า
แต่หลังๆอ่ะช่วงหลังๆก็จะหายไปก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า เต็มที่
อ๋อไม่ค่อยมีปลาใหญ่แล้ว
เราจะไม่เห็นปลาใหญ่เพราะว่าการ inbreed เข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่องมันก็
อ่าฮะ
ครับ
ชิดลง
ครับครับ
อ๋อ
โอ้แต่
อันนี้เขาไปตีทางยักษ์ออกให้มัน
อืม
ยาวไป
ก็คืออย่างนี้ประกวดได้ไหม
ก็ได้ก็ผมประกวด เมื่อ สามปีแล้วสองปีแล้วอ่ะที่มันใหม่ๆอ่ะผมได้ best
เหรอ
อันนี้ลงคัดอะไร
อ่าตอนเนี้ยมันก็คือ multicolor multicolor เมืองไทยก็คือว่า สามสี่ balance เมืองนอกอะไรเงี้ยก็คือลง
อ๋อ
ถ้าไม่มีก็ลง
โอ้โห
fin form ครับ
โอ้แต่ตัว
จะหาประกวดงานบงน้อมเกล้าวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ใช่
อ่าอย่างนี้ทันยังทันยังทันยังมีเวลาทัน
เออยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมแต่ว่าลงปลาเนี่ยยี่สิบห้านะสวัสดีครับ
อ่า
เนี่ย
ลงปลายี่สิบห้ามิถุนายนนะครับเดี๋ยวจะมีงานวันมงน้อมเกล้านะครับครั้งที่สามสิบห้าแล้วนะครับ
อืม
ลงปลาวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบหกตัดสิน
อืม
ยี่สิบเจ็ดรับรางวัลพระราชทาน
อ่า
ทำไมปีนี้รับเร็ว
พระองค์เสด็จ
อ่า
คือเอ่อบางทีเราต้องตามที่พระองค์ท่านเอ่อเสด็จครับแล้วก็วันปีนี้นะครับก็ถ้าใครที่ไปงานนี้บอกได้เลยว่าจะเป็นเกียรติเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตนะฮะเพราะว่า
ขนลุกเลย
ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับถ้าพระองค์ไม่มีอะไรเนี่ยก็เอ่อพระองค์เนี่ยจะโปรดเกล้าพระราชทานรางวัลเองนะฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับ
อืม อื
ก็เนี่ยงานนี้คือเป็นงานใหญ่แล้วก็หลายๆคนเตรียมปลากัน
ม นะ นะ
ใครที่มีปลาสวยๆ
เนี่ยยังมาทันยังมาทันยังหาทันนะ
นะฮะ แล้วอย่างนี้พี่ป๋องคืองานวันมงน้อมเกล้าเนี่ยที่พิเศษสุดเนี่ยคือว่า
ครับ
ปลาแต่ละคลาสแต่ละรุ่น
ครับ
ยี่สิบเจ็ดคลาสยี่สิบเจ็ดรุ่นของปลากัดสวยงามทุกรุ่นทุกคลาสรับรางวัลถ้วยพระราชทานเลยที่ได้ที่หนึ่ง
อืม
best เนี่ยพี่ปกติใช่ไหมเรามาชิงกันถูกไหม best ครีบสั้น
ใช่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 
best ครีบยาวใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่อันนี้คือได้รับรางวัลเลย
ได้เลย
นี่คือพิเศษเป็น limited
โอ้โหดูตัวนี้
ห้ามพลาด
เอ้ยเห็นหางแล้ว แหม นะสีสีเสือนี่แบบ
ก็สุดยอดแล้วพี่ป๋อง
สุดยอดใช้ได้นี่เดี๋ยวนี้
อย่างที่บอกว่าคือใครมาเดี๋ยวจากนะแวะนะครับร้านน้องในนะหมูทอง
อุ้ยสวย
ร้านนี้ปลาสวยจริงอ่ะพี่ป๋อง
สวยทุกตัว
สวยจริงไหม
สวยจริงยกนิ้วแหม
อ่า ยืนยันยืนยันยืนยัน
ราคาก็จับต้องได้
โอ้ไม่แพง
นะตัวละแค่ หลักพันหลักหมื่น
หลักร้อย หลักร้อยปลาเกรดประกวดก็เป็นหลักพันมีนะครับแต่
อ๋อหลักร้อย โอ
วัน
ว่าคือเป็น
้
นี้
ปลาปลอมเลย
ครับ
พี่เอกอย่างวันเนี้ยวันเนี้ย คือวันนี้คือกำไรลูกค้า
อ่าฮะ
เป็นบางพุธบางพุธผมก็อย่างแถวเนี้ย วันนี้ผมให้ตัวละร้อยเลย
โอ้ อุ้ย
โอ้นี่ปลาตัวละร้อยเหรอ
วันนี้คนมาเนี่ยก็คือใช่ใช่จริงๆขายสองร้อยคือที่ร้านจะสตาร์ทสองร้อยถึงสามร้อย
นี่ตัวละร้อย
อ่าฮะ
อ๋อ
สตาร์ทขึ้นไปหลักพัน
ครับ ครับแต่วันนี้พิเศษ
วันเนี้ยคือพิเศษผมให้ตัวละร้อยเลยลูกค้าก็มาเลือกกันไป
ตัวละร้อยอืมและอย่างนี้
อย่างนี้
ไอ้อย่างนี้ก็คือตัวละพัน
โอ้สุดยอด
อ่าตัวนี้หลักพัน
หลักพัน
อ่านี่หลักพัน
ก็ดูว่าปลาเขาจับต้องได้พี่ป๋องมีหลักพันหลักร้อย
แต่ดูแล้วเราเห็นแล้วจับต้องได้แล้วก็สวยจริงนะครับใช่ใช่ใช่
คือปลาเกรดประกวดอะพี่ป๋องหลักพันถือว่าถูกนะไปประกวดได้
ใช่พี่เอก
ใช่
ถูก
ใช่สู
ดนายขายถูกจริง
นี่เนี่ย
นี่คือน้องรักที่ทำปลามานานแล้ว
แล้วดูแต่ละตัวเลย สวยจริงยอมรับสวยจริงหางเหิงมาเต็มเลย
อ่าฮะใช่ไหมสุดยอดใช่ไหม
อ่า
อ่ะโอเคยัง
นะ แจ่ม
ไปร้านต่อไปนะ
ไป
ไปยัง
ไป
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาเจาะคอนเทนต์แต่ละตัวนะ
ขอบคุณครับ นะนี่สวยสวยสวย
ไปไป ไปเดินฝั่งนี้ก่อนสลับกันนะ
สวย อ่าได้ได้ได้อุ้ย
ครับ
อันนี้อะไรอีกเนี่ย
มาเลยนะฮะครับสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งพี่ป๋องที่ใครมาเดี๋ยวจากตรงข้ามร้านน้องในเป็นปลาสืวยปลาประเภทหางดาวหางดาว
ครับ อ ม โอ้นี่ นี่เขาเรียกปลาอะไร
ฮะ
เขาเรียกอะไร
ก็เป็นปลากัดไง
ไม่รู้แล้วปลากัดมันเขาเรียกเขาเขาก็ต้องมีแบ่งคลาสแบ่งสายพันธุ์ถูกน้องจะได้มาถูก
นี่เจ้าของถามว่าเจ้าของก็ถามเจ้าของนี่เขาเรียกอะไรลูก
อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้เรียกหางสั้นครับ
หางซะ
อ่ะมันเป็น
<laughs>
มันเป็น อะไรนะ star เนี่ย อ๋อเขาเรียก red cop ครับ red copper red cop red cop อ่า
อ๋อ red copper เออ red cop อ่า
อันนี้เป็นเป็นเป็นตัวเป็นดาวเป็นกาแล็กซี่ใช่ไหมอ่ากาแล็กซี่แต่ว่าบางตัวเนี่ยหางเป็นดาวเห็นไหมจะไม่เหมือนกันพี่ป๋อง
ครับ อืม ถ้าอย่างเงี้ยน้องๆที่เขามาเนี่ยเขาแบบอยากจะลองลงปลาบ้างใช่ไหมตามงานเนี่ยถ้าเขามาเนี่ยเขาจะต้องไปลงคลาสไหนปลาปลาแบบเนี้ย
อ่าฮะ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกลงคลาสอะไร ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่พี่ป๋องคือแต่ละงานอ่ะเขากำหนดคลาสไม่เหมือนกัน
เออ
อ่า
ให้น้องเราจะเป็นแนวทางชัดเจน
แต่ส่วนมากถ้าเมื่ออย่างเงี้ยเป็นจุดๆเงี้ยใช่ไหมตัวแดงแล้วเป็นจุดเงี้ยใช่ไหมกาแล็กซี่
อ่า เขาส่งอะไรส่งแฟนซี
กลุ่ม ลาวดวงอ่าแฟนซีลายดวงดาว
อ่า อ่า
เพราะว่าคือลำตัวเขาเนี่ยจะเป็นสีพื้นใช่ไหมแล้วก็จุดจะห่างๆ
ครับ
อันนี้เป็นลายดวงดาว
ครับ
อ่า
อืม
บางตัวเนี่ยมันเป็นลงคลาส copper เพราะว่าสีเนี่ยเขาเคลือบเป็นปื้น
ครับ อ๋อ ก็แล้วแต่ว่าอยากจะส่งคลาสไหนก็ดูว่าปลาของเราเนี่ยมันเข้ากับคลาสไหน
ใช่พี่ป๋องอย่างบางงานเขามีเอ่อประเภทหางดาว
ครับ
หางดาวหาง star เนี่ยก็ไปลงคลาสหาง star อย่างงานออฟเนี่ยเขาแยกเยอะงานวงน้องกล้าอาจจะไม่ได้แยกเยอะเท่าใช่ไหมแต่ว่าคืองานของออฟเนี่ยเขาแยกเจ็ดสิบแปดสิบประเภทเลย
อืม อ๋อ ครับครับ ครับ อืม
อ่านี่ฮะ
โอ้แต่
อันนี้ก็ปลาสวย
ที่ปลาสวยปลาหางมาเป็นพวงเลยเหมือนกัน
ใช่ใช่นี่ปลาสวย
นะ โอ้
เขาบอกถ้าใครชอบนะ
นะโอ้เด็ดเด็ดเลย
มาที่เนี่ยเพลิน
เด็ดเด็ดเลยแต่ละตัว
อ่าอ่าเด็ดนะเด็ดนะใช่ไหม
อ่า
นี่ดูดูดูแต่ละตัวเห็นไหม
นี่ นี่ นี่
บอกแล้ว เอฟ ซี พี่ป๋องดูคลิปนี้มันติดใจทุกคนเนี่ย
นะ
มาลุยจตุจักรนานๆมาลุย
เราเราไม่ได้มานานแล้ว
มามาร้านนี้ดีกว่า
นะ นี่ร้านนี้ก็
ร้านนี้นี่นะ
โอ้นี่ Black Star
กวาดรางวัลมาเพียบ
ครับ
นะปลาพวกกาแล็กซี่กาแล็กซี่สวยๆพวก Black Star สวยๆ
นี่ Black Star
เนี่ยกวาดรางวัลเพียบ
โอ้นี่สวยเลย
นี่ ไงเป็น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 ไงแค่ตัว้แรกนะแค่ตัวแรกก็อึ้งแล้วนะนี่นี่
นะโอ โหนี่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 อะไร ซามูไรเปล่า
อันนี้อันนี้อันนี้เป็น ดำมุกทองครับ เป็นโก
มุกทองแต่ไอ้
ทองเอ่อดำมุกทอง
บางคนเขาก็ไม่เข้าใจไอ้ มันมีซามูไรมันมีนู่นนี่ไอ้คำว่าซามูไรนี่มันมันคือตัวไหน
อ่าฮะ
ซามูไร อันนี้ฮะ
อ๋อเพราะอะไรเพราะมีหน้ากากเห
นี่นี่
เป็นหน้ากากเป็นหน้ากาก
รอ
เขาเป็นหน้ากากพี่หยองแล้วมัน
อ๋อ
อ่าแต่ตอนนี้เป็นฮับ
บางตัวเนี่ยคาดถึงถึงหางเป็นคาดตรงข้างหลัง
อ๋อ ครับ
บางตัวเป็นคาดแค่หน้า
อ๋อเขาเลยเรียกซามูไร
เออเหมือนซามูไร
อ๋อ
The Mask The
เป็นชุดเกราะอ๋อ แมสแมส
อืมนี่แหละ
โอ้ยแต่ Black Star สวยเลยสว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 ย
ปลาเขาสวยนะปลาสวยนะ ถ้าใครชอบสาย Black Star แนะนำร้านอีกร้านหนึ่งนะครับก็
สวยเลย นะ อืม
มาหาได้เลย
Black Star เนี่ยเราเห็น
ไม่ผิดหวัง
หายไปสักพักหนึ่งแล้วนะจากจาก ตัวสวยๆอะนะแต่ที่นี่เห็นเยอะเลย
ใช่ ใช่คือเมื่อก่อนเนี่ยพี่หมองสวยๆเยอะมาก
นะ ครับ
แล้วหลุดไปช่วงหนึ่งนี่กลับมาอีกแล้วเนี่ยกลับมา
อืมนี่เริ่มกลับมาเริ่มกลับมานะเมื่อก่อนมีช่วงหนึ่งที่นิยมมากเลย
สวยสวย
Black Star มุกทองนะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ มันมีเหมือน gen ใหม่เข้ามานะแต่นี่ก็เริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้ว
ใช่ ใช่
แล้วก็สวยสวยเหมือนเดิมแสดงว่า ไม่ได้ทิ้งไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งสาย
อ่าฮะ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งบอกคนไทยเก่ง
อ่า โอ้
นี่นี่เป็นอีกร้านนี่แนะนำ
โหนี่โอ้ยแต่หน้าสวยอันนี้หน้ากากสวยสวยจริงๆโห ยังสวยเลย นะครับใครที่ชื่นชอบ Black Star แล้วก็ มุกทองนะครับ
ครับผม
อย่าลืมแวะมานี่นี่ร้าน ร้านก็ใกล้ๆกัน
ก็ก็ขอเบอร์โทรเขาดิเบอร์โทรอะไรครับ
นะ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
อ่าศูนย์แปดหนึ่งโทรมาได้เลย
สี่ห้าสี่ห้า
สี่ห้าสี่ห้า
เก้าเก้าหก
เก้าเก้า
เก้าเก้าหก
หกนะครับตลาดลานเร่นะทุกวันพุธเข้ามาได้นี่
จ้ะ ปลาสวยแน่นอน
โอ้ยปลาสวย
หาปลาประกวดงานน้อมเกล้ามาร้านนี้
นะนี่มาอีกร้านหนึ่งครับโอ้ย
สวัสดีครับขออนุญาตดูปลาหน่อยนะครับ
ร้านนี้ ร้านนี้ก็มี
นี่เป็นหนึ่งร้านนะครับใครที่หาปลานะครับที่สวยๆนะครับแล้วก็จำนวนด้วยตัวผู้ตัวเมียเนี่ยร้านนี้จะมีหมดเลยทุกเกรดทุกสีทุกสายพันธุ์ถ้าเราเห็นจากภาพตอนนี้พี่หวังจะเห็นไหมว่ามีทุกสีทุกสายพันธุ์ทุกขนาดทุกไซส์
ครับ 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 ใช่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 โอ้แต่ตัวค่อนข้างใหญ่นะ
อ่าฮะ
โอ้นี่สวยเลย
ก็ไม่รู้อ่ะพี่บอกมาร้านนี้นะอยากได้สีเหลืองต้องได้อยากได้สีแดงต้องได้อยากได้สีขาวต้องได้อยากได้
อ่า เออ
copper ต้องได้
สารพัดสี
มีหมด
มีให้เลือกนะครับนี่
อ่าก็ดูดิดูดิเห็นไหมสวยไหม
โอ้แต่นี่ตัวใหญ่ๆ
อ่าฮะ
ร้านนี้ก็ไม่ได้เจาะจง มีหลากหลาย
ใช่ก็หูช้างก็มีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือเขามีหมดเลย
นะมีหลากหลายนะหูช้างก็มีมี
อ่า
มีหางยาวหางสั้นมีครบเลย
ฮะ ใช่ใช่
นี่โอ้
อือหือ
โอ้โหที่มาคุ้มเลยเนี่ย
บอกว่าเนี้ยใครดูคลิปนี้พี่ป๋องนะไม่โคตรคุ้มอ่ะ
ลานเล่ นะ
พาลุยแบบลุยจริงๆเฮ้ยสายธงชาติ
โอ้ยนี่ ไตลงไตลงไตลงก็มาเนี่ย โอ้ยเฮ้ยไตลงเว้ย เฮ้ย
ปลากัดธงชาติสวยมากเลยพี่อ๋อง
เฮ้ยนี่
ตรงนี้
โห
โอ้
โอ้
เยอะมากด้วย
เยอะด้วย
ไม่ใช่สวย นี่ทั้งแถวเลย
ทั้งแผงเลย โอ้โห
โอ้ยเอาละเดี๋ยว
เฮ้ย เมื่อก่อนมาแล้วไม่ค่อยเจอนะไตรรงค์เนี่ยน้อยนะเจอไม่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว อ่ะฮะ ไม่เดี๋ยว จะมีปลาธงชาติไปโชว์ในงานน้อมเกล้าเดี๋ยวเอารู้ละรู้แหล่งละ
นี่แหล่งแล้ว
เดี๋ยวจะโชว์ให้เต็มพืชไปหมดเลย
อ่า เออเฮ้ยทั้งตู้เนี่ยนะเป็นธงชาติทั้งตู้เลยผมว่าไม่เร็วนะ
นี่ไงเนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ยรู้แหล่งละรู้แหล่งละอ่ะฮะ
เออ โอ้ยนี่มีหน้าต่างด้วย มีหน้าต่างด้วย
ปลาว่าสวยแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวมีอะไรจะอวดมาร้านนี้มีอะไรที่สวยกว่าปลาอีก
เหรอ แหมคุณก็มีอะไรอวดอยู่เรื่อยเลย
ไม่ได้ ขอเรียนเชิญครับนี่นี่น้องสาวผมนะฮะ
สวัสดีครับผม ฮะ
ชื่อแนนค่ะ
ครับ
น้องแนนน้องแนน
น้องแนน
น้องแนนมีเบอร์โทรไหม
นะ
มีค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
อุ้ยขอเบอร์เลยเหรอ
ขอเบอร์สาวๆเห็นไม่รอไม่ขอเบอร์นะฮะ
โอ้โหไม่ได้เลย
ไม่ไม่ขอเบอร์ฝาก เอฟซี คนที่ดูช่องพี่ป๋อมเผื่อแบบ
อ๋อ ครับ
อยากได้เบอร์โทรน้องเพื่อจะสั่งปลา
ครับ
ค่ะ
สั่งปลานะพี่เอกให้เบอร์นะอย่าไปขอวงขอวาร์ปไม่ได้นะ
อ่า <laughs>
น้องแนนบอกบอกเบอร์หน่อยฮะ
เบอร์นะคะ ศูนย์แปดห้า ค่ะ หนึ่งสองหนึ่งแปดเก้าหกห้า
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวพี่เอกเมมไว้ก่อนนะฮะ
ศูนย์
ฮะ
ศูนย์แปดห้า
ค่ะ หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
แปดเก้าหกห้า
แปดเก้าหกห้านะครับอยากได้
ไม่ต้องจำละพี่เอกไม่ต้องจำละอยู่ในใจไปละ
อยากได้ปลาสวยงามแบบไหนนี่
อ่าฮะ ครับ
ไตรรงค์แล้วก็
ก็หลากหลายเลยมีทุกสายพันธุ์
มุกทองโอ้ยแบล็คสตาร์มีหมด
มีครบหมด
นะ
แล้วที่สำคัญนะพี่ป๋องปลาจำนวนก็มีอยากได้ปลาจำนวนก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะได้
แล้วก็สวยๆทั้งนั้น
โอ้ราคาจับต้องได้
เกรดคุณภาพ อุ้ยราคาโคตรจับต้องได้
จับต้องได้ค่ะ จับต้องได้อยู่
มาร้านนี้ไม่มีแบบราคาแพงๆไม่มีแต่ว่าคือปลาเกรดสวยและราคาไม่แรง
ครับ
ใช่
อันนี้ดูไตรรงค์ตัวนี้พี่ป๋อง
โอ้โห
อ่ะตัวนี้สวยนะสวยนะ
สวยสวยสวย
สีเป๊ะนะ
อ่ะถ่ายถ่ายว่าเท่าไหร่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าให้เราทายนะตัวเนี้ย
<laughs>
ต้องเป็นหลักพัน
หลักพัน
เพราะว่าสีเป๊ะขนาดนี้ต้องเป็นหลักพัน ถ้าผมทายนะ
ถึงไหมครับ โอ้
อ้าวจริงเหรอ
อะไรไตรรงค์ขนาดนี้ราคาไม่ถึง ไม่ถึงพัน
ใช่ ไม่ถึงพันเหรอ
โอ้ย
ราคาเบา
ราคาเบาๆด้วยเอก
คือจะบอกว่าตัวเนี้ย
ๆราคาน่ารักน่ารัก
เป๊ะมากพี่ป๋อง
ครับ
แล้วราคาไม่ถึงพัน
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้
อ่า
คือปลาธงชาติถ้าไปเป๊ะเนี่ยเขาหลักพันอัพ
นะ
เอางี้ไม่บอกราคาไหมหรือจะบอก
นี่ ฮะ
เฉลยไหม
เฉลยไหมอยากเฉลยไหม
ถ้าตอนนี้นะคะ สองร้อยถึงสามร้อยค่ะ
สองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับใครอยากได้ ปลากัดไตรรงค์นะครับ สวยเป๊ะเวอร์อย่างนี้
ใช่ไหม
ได้แล้ว
นี่กี่เดือนครับ
สามเดือนครึ่งค่ะ ยังไม่ถึงสี่เดือน
ไม่ถึงสี่เดือนปลากำลังไว
เหรอ สวยมาก
นะนะครับก็ สวยนะมีให้เลือกหลากหลายด้วยนะมี หลากหลายปลาทั้งสองหางทั้ง copper และที่สำคัญไตรรงค์
ลองดาวก็ม
อ่าฮะ
ี
อืม และราคาที่สำคัญจับต้องได้นี่
ปลาธงชาติสวยๆร้อยสองร้อยบ้าไม่มีแล้ว
นะ เมื่อก่อนลายธงชาตินี่เอื้อมไม่ถึงเนี่ยแต่ละคน
ไม่ไม่คือตอนนี้ก็ยังราคานั้นอยู่พี่ป๋องถ้าสวยๆนะเขาหลักพัน
หลักพัน
คือถ้าสีมันเป๊ะๆมันหายากพี่ป๋องแต่ว่านี่คือสีเป๊ะมากนะแล้วก็ราคาไม่แพงเลยอ่ะ
นะนี่สีเสือ ชัดเจนนะครับ
เอางี้ถ้าใครจะหาทำพันนะครับเดี๋ยว ทักไปที่น้องแนนนะครับเมื่อกี้ให้เบอร์ไปแล้วไปย้อนดูคลิปแล้วกันเนอะไม่ไม่ย้อนบอกใหม่ไปย้อนดูคลิปเอาเบอร์น้องแนนนะครับแล้วก็อยากได้ปลาสวยๆเดี๋ยวให้น้องแนนคัดไปให้
อืม ครับ นี่มีทั้งตัวผู้ตัวเมียเลย
อ่าฮะสวยมากสวยมาก
นะ เลือกได้นะโอ้
ไปไปร้านต่อไปนะ
สุดยอดขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับนี่
น้องแนนขอบคุณนะครับ วันนี้เสียงเสียงหล่อเป็นพิเศษนะฮะขอบคุณนะ
ผมหมั่นไส้คุณจริงๆเลยว่ะ
เดี๋ยวไปร้านไหนต่อฝั่งนี้สลับกันนะสลับกันนะ
โอ้ โหนี่นี่นี่ โอ้ย
มามามา
โอ้ย
อันเนี้ย
อันนี้
เป็นอีกหนึ่งร้านที่เป็นเซียนปลาดำจริงๆ
อันนี้ถ้าใครหาพวกแบ็กสตาร์
คือรางวัลเนี่ยนะที่หนึ่งที่สองที่สามชมเชยกวาดมาหมดแล้ว
ต้องมาเลย อืม อืม
เบสเบิร์ดกวาดมาหมดแล้วร้านนี้
อืมอืม
ราชบุรีที่สอง
ฮะครับครับนี่นี่
โอ้ยสวัสดีครับ
พี่จิตรสวัสดีครับ
เดี๋ยว
โอ้
นี่นี่คือเจ้าของร้านนี่เชิญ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 พี่จิตรเชิญนี่เชิญนี่
เจ้าของร้านย่องมาข้างหลัง
ราชบุรีที่สองแต่การแต่บึงการบุรีได้ที่หนึ่ง
เหรอไอไอตัวไหนมันไม่ได้เอามา
อ๋อ
ไม่เอามา
ไอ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 แบ็กตานะถูกไหม
ครับแบงตา
แบ็กตา
พี่ป๋องคุยบอกแล้วก็คือถ้าใครเนี่ยจะหาปลาประกวดแบ็กตา
ครับครับ
อยากจะคว้ารางวัล
ครับ
ทักพี่จิตรไม่ผิดหวังผมกล้าพูดเลยจริงๆนะ รู้จักพี่จิตรมาเก้าสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ชาติที่แล้วอ่ะเราบุญสัมพันธ์
งาน งาน งานงานพี่จูเนียร์กับปลาผมเนี่ยที่ชิงเบไก่ตองอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ
แต่ปลาผมที่
เออ โอ้ยแต่ของเขาสวยจริงหางเหิงออกเต็มเลยนะแต่ละตัว
ก็คือพี่จิตรอ่ะเขาทำเรื่องปลาดำเลย
เพราะว่า ถ้า ถ้าประเทศไทยผมว่าถ้าหนึ่งหนึ่งในสามเลยผมต้องอยู่หนึ่งในสองอ่ะ
เบอร์ต้นๆ
ความเยอะนะความเยอะนะปริมาณ
ปริมาณใช่ไหม
ไม่
เพราะทำแต่ปลาดำส่วนมาก
ปริมาณด้วยสวยด้วยแล้วพี่จิตรนี่คือคัดปลาเก่งมาก
ครับ
พี่จิตรแล้วเดี๋ยว งานออฟ เตรียมปลายัง
มีมีส่งน้องผมไม่ได้ไปด้วยไม่ได้ไปส่งประมาณห้าตัวแต่
ไม่ได้ไปเหรอ เฮ้อเมื่อวานออฟชวนอยู่เดี๋ยวเราไปงานออฟ
ครับได้ห้าตัวก็เอาตัวเอาตัวที่หนึ่ง
อ่าฮะ
ที่ลาลีไอ้ตัวที่หนึ่งบางการไป
อุ้ยไปกวาดอีกแล้วอื
ได้ เนี่ย
ม
ก็ยังอยู่เลยยังถ่ายรูปได้แล้ว
อ่าฮะ
แล้วแล้วก็ ผมได้ที่สองมามาสองรอบเลยเนี่ย
อ่า
นี่ก็ไปไปกวาดแชมป์ไปกวาดแชมป์
รอบแรกอะ รอบแรกก็ได้ที่สอง
ก็ใครที่ชมแล้ว
กวาดทุกสนาม
ชอบปลาสีดำนะครับพวกปลาแบ็กสตาร์ popper อะไรต่างๆเนี่ยลองแวะมาแล้วกันลานเร่วันพุธ
อ่าฮะ อันเนี้ยงานออฟเนี่ยหาปลาไม่ทันแล้วพี่จิตรแต่ว่าสมมติถ้าน้องๆจะหาปลาประกวดงานน้อมเกล้าพี่จิตรมีนะ
นะ งานน้อมเกล้า
มีครับมีเนี่ย
นะ
ตัวเนี้ยตัวได้ตัวได้หนึ่งตัว
นี่โชว์กล้องหน่อยพี่จิตรโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
โอ้นี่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 
ได้หนึ่งราศี
นี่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 ที่หนึ่งราชบุรีครับนี่ตัวนี้
นี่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  นี่ นี่นี่นี่
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงนี่ตัวนี้
โอ้โหเว้ย เฮ้ย
ก็บอกแล้วว่าคือร้านเนี้ยเป็นร้านที่ล่ารางวัลกว่ารางวัล
เฮ้ยเอก
ใครอยากได้รางวัลมา
เฮ้ย เนี่ย
อันอันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่พี่จิตร
เรา
เวนด้าครับเวนด้าครับ
แวนด้า
แวนด้าแวนด้า
เฮ้ย เฮ้ยแวนด้าปกติผมไม่ค่อยเห็นเยอะอ่ะ
ไม่ตอนนี้มีมาแล้วพี่ป๋องเริ่มทำก็ได้แล้ว
ตอนนี้โอ้แวนด้ามาแล้วโอ้โห
เวนด้านี่นะจริงๆแล้วเนี่ยโดยโดยสายเลือดไปแล้วเนี่ยแปดเดือนถึงจะ
โอ้ ใช่ไหม
ออกดอก
อ๋อ
ถึงก็
ออกดอก
เหรอฮะ
สวยออกดอก
ผมผมผมสี่เดือนออกดอกแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เหรอ โอ้แล้วออกผลเมื่อไหร่ครับ
ยัง
ออกผลวันนี้ออกอันนี้ออกผล
ยัง
โอ้ยจัดสวยจริงสวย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 
จริงแล้วลูก ลูกนี้แบบ แบบเดียวกับปลายักษ์อ่ะมันปลายักษ์ก็แปดเดือนได้ไซส์ขายมาไอ้นี่จะมาเจ็ดเดือนแล้วมันถึงถึงจะดอกออกของผม
อืม อืม อุ้ย
อ๋อ
ไม่พัฒนามาแม่งสี่เดือน
อุ้ย อุ้ยคือแวนด้าเนี่ยผมผม
สุดยอดไหมอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
บอกเลยว่ามันหาดูยาก
อ่าฮะ ใช่
นะ
เนี่ยเนี่ยอายุสี่เดือน
เนี่ย
ปลาพวกนี้
อืม
มามาที่พิจิตรเนี่ยแล้วจะเจอของครบจริงๆพี่ป๋อง
โอ้ยนี่มีหางยาว
เคยเห็นจีนกาแล็กซี่ไหม
เออ
นี่จีนกาแล็กซี่ดูดิ
จีนกาแล็กซี่
ตัวสวยไม่ได้มา
โอ
นี่จีนกาแล็ก้ซี่นะ
เพราะว่าเพราะว่าจะมีลูกค้าเข้าไปเอาพรุ่งนี้มะรืนเนี้ยผมก็เลย
ที่ฟาร์ม อ๋
เฮ้ย
ไม่ไม่เอาตัวสวยมา
อ
มีมุกด้วย
ครับไอ้พวกนี้
ใช่
โอ
ตัวสวยไม่ได้เอามา
้ โอ้โห
สุดยอด
โอ้โหเดี๋ยวนี้
คือบอกว่าถ้าถ้าพี่ป๋องนะ เอฟ ซี พี่ป๋องจะดูปลาที่แบบเป็นพวกกาแล็กซี่พวกแบล็คสตาร์สวยๆนะพวกที่เป็นปลาเกรดประกวด
ครับ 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 อืม
แล้วอยากได้ล่ารางวัลนะมามามาหาพี่จิตร
นะ
ผมทำไปช่วยงานพี่เอกเขาโดยเฉพาะเลย
อืม ทั้งแวนด้า
พี่จิตรช่วยทุกคนใครจัดงานไปหมด
คอปเปอร์ นะแล้วก็แบล็คสตาร์
แบล็คสตาร์และและจีนนี่จีนจีนไอ้นี่
มาได้เลย นี่นี่นี่
จะมี
ก็มี
นี่
จะมีพวกสองหาง
โอ้
จีนกล้วยจีนแท็กซี่สองหาง
หูช้าง
โห
หูช้าง
สอง
หูช้างหูช้างผมได้ที่หนึ่งเกษตร
โอ้โห
แล้วก็หนึ่งสองสามพัทยา
โอ้โห
หนึ่งสามของผมหมดเลยหูช้างเนี่ย
นี่ นี่
แต่ตอนนี้โต
ของแท้ของแท้ของแท้
โตไม่ทันโตไม่ทันแต่ผมไม่ได้ส่งเองอะเด็กแม่งไปส่ง
อ๋อ
เด็ก
พี่จิตร
โอ
เราไปส่ง
ขอเบอร์หน่อยได้ไหม้
ได้ครับ
อ่ะเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสี่เจ็ดศูนย์แปดหกเก้าเก้าแปด
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปด
หกเก้าเก้าแปด
หกเก้าเก้าแปด นะครับ
เลขสวยด้วย
แบ็กสตาร์ หูช้างแล้วก็หลายสายพันธุ์นะแปลกๆอะ
เนี่ย มาที่เนี่ยไม่ผิด
ถ้าเป็นปลาถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นปลาเกตแต่ทำแต่ปลาจำนวนไม่ได้ทำทำแต่ปลา
หายากหายาก อ๋อนะปลาเกตปลาเกตนี่ปลาเกต
กับปลาเกต ปลาสวยจริงปลา โอเคพี่จิตร
นะ
ครับครับ
ขอบพระคุณนะฮะขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับผมโอ้โห
ครับครับ
ครับมา
เจ้าของ ร้านเจ้าของฟาร์มมี
ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง
รางวัล
วันนี้วันนี้วันนี้ลูกค้าเยอะเลยนั่งนั่งกันเพลินเลย
เราต้องสลับปันปลา
<laughs> โอ้
นี่
โหนี่ปลายักษ์
เป็นหนึ่งร้าน
ครับ
ขายปลาแบบประชดประชัน
ฮะต้องประชดกันเลยเหรอ
ก็ดูดิเนี่ยโอ้ยมาเต็มแผงอย่างเงี้ย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยนี่ปลายักษ์ว่ะยักษ์จริงว่ะเฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ยยักษ์จริงว่ะเอก
โอ้ยจะบอกเนี่ยปลายักษ์ปลายักษ์หางยาวนะปลาเล็กปลาอะไรมี
โอ้โห โอ้โห
เพียบ
เฮ้ย
นี่ อันนี้จะเรียกว่าเป็นมินิมาร์ทปลากัด
เหรอ
นี่เป็นมินิมาร์ทปลากัด
โอ้โหขายไม่แบ่งใครเลยนะ
ดูดิเนี่ยมาทั้งแผงเนี่ยไม่ส
โอ้โห
วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
เอาเอาทำสบายตามสบาย
โอ้ยนี่ตัวบักเอ็มเลย
สวยไหม
สวย
เนอะสวยเนอะ
เออ
ไม่ผิดหวังที่หวังมาลานเร่เนี่ยปลาเยอะมากจริง
อืม อืมมีหางยาวปลายักษ์ด้วย
เนี่ยเนี่ย สวยวะ
โอ้ยเฮ้ย แวนด้าก็สวยว่ะเอกดูดิ
เนอะ
แวนด้าดู
สวยว่ะ
สวยว่ะ
เพลินเลยอ่ะเพลินเลยอ่ะ
เออโอ้โห เฮ้ย โอ้โหไม่ได้เห็นปลาสวยๆนี่นานแล้วนะ
งามจริงงามจริงว่ะ
โอ้โหว่ะเฮ้ย งามงามงาม
ก็บอกแล้ว
นะ
คลิปนี้นะ เอฟ ซี พี่ป๋องโคตรคุ้มอ่ะ
จุกอะ
พี่ป๋องพามาลุยดงปลาขนาดนี้แล้ว
ดูกันจุกจุกอะ
มีปลาสวยๆให้ดูนี่เพียบ
ครับครับ
โอ้โหสุดยอด
โอ้ยนี่สวย
ไหน
นี่สวยเลย
นี่นี่เป็นสีมาสคอตเป็นสีน้ำเงินแดงเนี่ยก็เรียกสีมาสคอต
โอ้
นี่เป็นมาสคอตเป็นหางยาว
จำได้ว่าเคยมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งยี่ห้อหนึ่งเขาไปทำเป็นวอลเปเปอร์ลายนี้เลย
อ่าฮะ อ๋อยี่ห้อ บี บาย ดี
ฮะ
ฮะไม่ใช่เหรอ
อะไรล่ะ
ไม่ใช่ บี วาย ดีเหรอ
เออไม่ใช่หัวเว่ยมั้ง <laughs> เฮ้ยสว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 ย
อ่าฮะสวยสวยเนี่ย
สวยอย่างสวยเลยนะครับ
ของงามๆทั้งนั้น
หางสั้นหางยาวนะปลายักษ์นี่ร้านนี้มีหมดนะ
เฮ้ยธงชาติก็มี
ก็ ฮะ
ธงชาติก็มีนี่ไง
เออมีธงชาติด้วยเนี่ย
นี่ธงชาติก็มี
เฮ้ย ธงชาติก็มานะ
โอ้ยเอาละ
นี่ ไอ้นี่ก็มีว่ะ
อ่าฮะ
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ
ไหนไอ้นี่นี่ไงไอ้ marble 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 ขอบ marble ขอบ
เออ marble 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 cop นะ marble cop marble dot นี่
marble ขอบ marble ขอบ
มี marble dot ก็มีข้างล่าง
ใช่สวยเยอะมาก
นะครับสวยๆทั้งนั้นนะโหไม่นึกเลยไม่ได้มานานนะ เดี๋ยวนี้ ที่ลานเร่เนี่ย ปลาสวยกว่าเดิมเยอะนะครับและแต่ละคนแต่ละเจ้านี่ เขามากันแบบจัดเต็มอ่ะนะไม่ยอมกันเลยทีเดียวและที่สำคัญ ราคาจับต้องได้นะแทบทุกร้าน ทั้งจะเป็น Black Star Copper หรือว่ามุกทอง แม้แต่แวนด้าหาได้ตอนนี้มาเลยใครจะส่งปลาประกวดนะ รีบมานะครับ เร็วๆนี้จะมีงานประกวดปลาที่ งานประมงน้อมเกล้านะครับ รีบมาตอนนี้ยังทันนะครับนะ
พระนกเกษตรลอยชาย สัตว์พืชมากมายเรื่องราวเกษตร